สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่1ถึง15 มิถุนายน ท่านใดที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังนะคะ เพราะว่านำทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่ง หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ ID Line Nunyuwadee ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ต้องบอกว่าในช่วง 1-15 มิถุนายนนี้นะคะ ดวงของคุณเนี่ยนะคะ มีดาวพุธนะคะ มีดาวอาทิตย์ แล้วก็มีดาวราหูเนี่ยลอยอยู่ในดาวเจ้าเรือนของตัวคุณเองทำให้ดวงดาวเนี่ยส่งผลต่ออิทธิพลของคุณนะคะ ดาวพุธเนี่ยนะคะ มีอิทธิพลในดวงคุณเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ ขี้สงสัยมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่ ไม่อยู่นิ่งนะคะ ไม่อยู่กับที่จะหางานทำอยู่ตลอดเวลานะคะ อยู่ว่างไม่ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ดาวพุธที่ลอยอยู่ในดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยนะคะ ก็ ไปอยู่ในภพปุตตะด้วยเนี่ยส่งผลช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะ ปิ๊งไอเดียใหม่ๆ เกิดสิ่งใหม่หรือเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะในชีวิต มีโอกาสมีการบริหารหรือมีการวางแผน จัดการชีวิตให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีโอกาสเกิดสิ่งใหม่ ในเรื่องของงานด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีหัวคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียแปลกๆใหม่ๆให้ได้ทำนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสได้เรียนรู้ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะมี เพื่อนฝูงมากขึ้น มีคนรู้จักคุณมากกว่าเดิมนะคะ หรือคุณ ทำอะไรไว้ในเรื่องของงานเนี่ย งานของคุณมีโอกาสที่จะมีคนรู้จักนะคะ หรืองานของคุณเนี่ยได้รับการยอมรับตัวคุณเองนั้นมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คนอื่นเขามองว่าคุณมีศักยภาพ ในเรื่องของการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ก็มีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ในดาวเจ้าเรือนของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วง 1-15 มิถุนายนคุณต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ให้ดีๆ มีโอกาสอารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์ค่อนข้างร้อนหรือว่ามันหงุดหงิดใจง่าย โกรธง่ายหายเร็วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณน่ะค่อนข้างที่จะไม่ฟังใครนะคะ จะ เล็งเห็นว่า ความคิดของคุณนะคะ หรือสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องเนี่ย มันถูกที่สุดแล้วมันดีที่สุดแล้วนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แต่ต้องรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นด้วยนะคะ ยิ่งถ้าคุณทำงาน เกี่ยวกับทำงานแบบเป็นทีมนะคะ คุณก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยทำให้คุณเป็นคนร้อนแรงเล่าร้อนมากขึ้น นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมาก คิดว่าสิ่งที่คุณวางแผนเนี่ยมันดีสุดแล้ว ฉันคิดแบบนี้คือมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ส่วนบางครั้งเนี่ยความคิดของคุณการกระทำของคุณอาจจะ ไปบงการคนอื่นให้ทำตามในแบบเดียวกับคุณก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณไปบงการบุคคลอื่นเนี่ย สิ่งนั้นเนี่ย บุคคลคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับคุณนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ดวงเนี่ยมีดาวราหูรออยู่ในดาวเจ้าเรือนของคุณ อิทธิพลของดาวราหูก็ส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่คลั่งไคล้อะไรแล้วคลั่งไคล้มากนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหน้าเนี่ยคลั่งไคล้อะไรก็คลั่งไคล้มาก หลงไหลอะไรก็คือหลงไหลมาก จะทำอะไรก็คือทำจริงทำจังมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นถ้าคุณหลงไหลคลั่งไคล้ในการหาเงินหาทองคุณก็จะ ทุ่มเทในเรื่องของการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษนะคะ หรือถ้าคลั่งไคล้ในเรื่องของความรัก คุณก็จะรักแบบเต็มที่ทุ่มเททั้งกายและใจนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่ต้องระวังนะชาวราศีพฤษภเนี่ย อิทธิพลของดาวราหูเนี่ยมีส่งผลในเรื่องของผลร้ายด้วยเช่นกัน เช่น มีโอกาสที่จะถูกชักจูงได้ง่ายนะคะ หรือ มันมีโอกาสมองเห็นสิ่งที่มันผิดเนี่ยเป็นชอบได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ถูกชักจูงได้ง่าย หรือมีเรื่องเสื่อมเสียได้ง่ายเกิดขึ้นนะคะ มีเหตุให้คุณเนี่ยไปทำเรื่องเสื่อมเสียที่มันผิดครันนองคลองธรรมหรือผิดจารีตประเพณีได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องมีสติในทุกการดำเนินชีวิตนะคะ ชาวราศีพฤษภถ้าเป็นในเรื่องของเงิน ดาวการเงินของคุณเนี่ยก็มีดาวอังคารกับดาวศุกร์รออยู่ในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย อิทธิพลของดาวอังคารส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองมาก เฉพาะในช่วง 1-15 มิถุนายนเนี้ย ขยันหาเงินนะคะ ขยันขันแข็งมากไม่ย่อท้อในการหาเงินหาทองนะคะ แล้วก็ มีดาวศุกร์รออยู่ในเรือนการเงินด้วยเนี่ย ก็อิทธิพลของดาวศุกร์ก็ส่งผลให้คุณเนี่ย คือเป็นช่วงที่มีรายจ่ายมากขึ้นด้วยนะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ย ดาวการเงินไปอยู่ในภพอริด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีแต่รายจ่ายคือมันมีรายจ่ายรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะ <laughs> ก็ทำให้คุณเนี่ยขยันหาเงินนะคะทำอย่างไรที่จะได้เงินมาเพื่อที่จะเอาไปจับจ่าย หรือมีหนี้นะคะมีโอกาสมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินบางส่วน เกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีหนี้สินเพิ่มนะคะสร้างหนี้เพิ่มด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย อิทธิพลดวงดาวก็ส่งผลให้คุณไม่ย่อท้อเรื่องของการเงินการทองนะคะไม่ท้อแท้ใจ ยังคงมีแรงขับเคลื่อนหรือมีแรงกระตุ้นมีความกระตือรือร้นในการหาเงินหาทองหรือกระตือรือร้นในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนะคะชาวราศีพฤษภดวงยังบอกอีกว่า มีโอกาสที่จะถูกโกงในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ต้องระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาดนะคะหรือท่านใดที่คิดจะลงทุนที่มันเป็นนิติกรรมที่มันเป็นคู่เนี่ยคุณคิดจะลงทุนกับเพื่อนคิดจะลงทุนกับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งลงทุนถ้าจะลงทุนก็คือทำคนเดียวจะดีที่สุดเพราะว่าดวงมันมีโอกาสถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบ กับการที่ต้องลงทุนนะคะเกิดขึ้น ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะดาวการงานของคุณตอนนี้ ไปดาวการงานมีดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวจันทร์ลอยอยู่ในเรือนการงานเพราะฉะนั้นเนี่ย อิทธิพลของดาวพฤหัสก็ส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นช่วงที่ มีโอกาสสูงที่จะได้รับอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสใหม่ๆเปิดโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองมากขึ้นเป็นช่วงที่ไม่หยุดเรียนรู้ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ คือเรื่องงานเนี่ยคุณจะมีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของศักยภาพของตัวเองเรื่องงานคุณจะมีความรู้มากขึ้นมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นในงานที่คุณทำหรือมีความถนัดมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ไม่อยู่กับที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะเรียนรู้ไม่มีวันหยุดที่จะเรียนรู้ ต่อมาอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ยก็ส่งผลให้คุณเนี่ย ทำอะไรเนี่ยในเรื่องงานจะมีความใจเย็นมากขึ้นนะมีเขาเรียกว่ามีเหตุมีผลมากขึ้นรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ดาวการงานเนี่ยก็ไปอยู่ในภพสหัชชะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะจากเพื่อนร่วมงานนะคะคุณจะมีเพื่อนดีๆคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือหรือคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ยังคงมีเพื่อนที่ดีนะคะต้องบอกในลักษณะนี้แล้วก็ ดวงเนี่ยนะคะก็หลักๆแล้วก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับดิฉันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ